หลวงพ่อปาน พบพระอภิญญาในป่าลึก ในระหว่างที่รอนแรมกันไปกลางป่า มีสิ่งที่น่าประหลาดใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เสียงดนตรี ไม่ทราบว่ามาจากที่ไหน มันเป็นเสียงเพลงไทยธรรมดานี่เอง มีให้ฟังทุกวัน ฟังชัดมาก เหมือนกับเรานั่งติดอยู่กับวงดนตรี คณะธุดงค์ทุกท่าน ได้ยินเหมือนกันหมด บางวันแอบมีเสียงกลองยาว เสียงโห่ เสียงยั่ว บางขณะก็เป็นเครื่องดนตรีสายมโหรีปี่พาทย์ เสียงร้องส่งเป็นเสียงผู้หญิง หลวงพ่อปานท่านบอกว่า ท่านตรวจดูแล้วพบว่า เป็นเครื่องดนตรีคณะเดิมของท่านเอง ที่ท่านสร้างบารมีไว้ เดิมคณะดนตรี ยังเป็นนางฟ้านางสวรรค์กันอยู่ เขาเห็นเจ้านายเก่าเข้ามาอยู่ในป่า เกรงว่าจะเหงา เลยเอามาบรรเลงให้ฟัง เรื่องเสียงดนตรีนี้ หลวงพ่อท่านเตือนว่า ฟังแล้วอย่าติดเสียง จงจำเสียงที่เกิดขึ้นและขาดไป ให้ทราบว่ามันเป็นเพียงอนิจจัง เขาตีมันดัง พอหยุดตีมันไม่ดัง เมื่อหยุดตีแล้วไปคลำหาเสียง คิดว่ามันหล่นอยู่ตรงไหนก็หาไม่พบ ท่านว่าตรงนี้เป็นอนัตตา หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนี่ ปกติท่านมีความปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า เวลาบำเพ็ญกุศลแต่ละครั้ง ท่านประกาศท่ามกลางประชาชนว่า ขอผลบุญนี้ ที่ข้าพเจ้าทำแล้ว จงสำเร็จแก่พระโพธิญาณในอนาคตกาลเทอญ ไปธุดงค์คราวนั้น คณะธุดงค์ออกเดินทางกันตั้งแต่ตอนข้างแรมเดือนอ้าย แล้วกลับเข้าวัด ใกล้จะเข้าพรรษาเดือนแปด ไปดงกันจริงๆ กินข้าวชาวบ้านไม่กี่วัน นอกนั้นกินข้าวในป่า เมื่อเข้าเขตเชียงตุง ไปตามถ้ำต่างๆ จึงพบพระ เพื่อนของหลวงพ่อปานที่ได้อภิญญา เรื่องก็มีมาว่า เข้าไปพบพระองค์หนึ่ง พอเข้าไปถึงเขาลูกหนึ่ง แล้วก็มีพระองค์หนึ่งแก่ๆผอมๆผมยาวใกล้ถึงเอว เสื้อผ้าที่ท่านใส่ เป็นสีที่บอกไม่ถูก พอเข้าไปแล้ว ก็พอเห็นกันเข้า หลวงพ่อปานท่านถาม เออนี่พระหรือคน พระองค์นั้นหันมาทำตาของขวางแล้วก็พูดว่า ไอ้พระมันอยู่ที่ไหน ท่านพูดแบบนี้นะวะเฮ้ย พระมันอยู่ที่ไหนวะ หลวงพ่อปานท่านว่า เอ้า เห็นผมยาวผ้าอิลุปูปาก สีเหลืองไม่มี จะรู้ได้ยังไงว่าเป็นพระหรือคน ท่านก็ถามว่า พระมันอยู่ที่ผมหรือวะ หลวงพ่อปานท่านบอกว่าไม่ใช่ ท่านถามต่อไปว่า พระมันอยู่ที่ผ้านุ่งหรือวะ หลวงพ่อปานท่านบอกว่าไม่ใช่ ท่านถามหลวงพ่อปานว่า พระอยู่ที่ไหน หลวงพ่อปานท่านบอกว่า พระน่ะอยู่ที่ใจใสสะอาด แล้วท่านก็เลยหันมาบอกว่า ถ้าอย่างนั้นล่ะ ก็มาเสือกถามว่า พระหรือคน หลวงพ่อปานท่านบอกว่า เห็นผมยาวเห็นผ้ารุงรัง ก็ในเมื่อพระไม่ได้อยู่ที่ผม พระไม่ได้อยู่ที่ผ้า แล้วเสือกมาถามทำไม ทำไมไม่ดูใจคน ตอนนี้ท่านทำท่าโมโหจัด และบอกว่า ไอ้พระบ้านพระเมือง กินข้าวชาวบ้านแบบนี้อวดดี มันจะต้องเห็นดีกัน หันไปคว้าไม้หวายยาวประมาณวาหนึ่ง ขว้างต่อไปข้างหน้าหลวงพ่อปาน ไม้นั้นกลายเป็นงูใหญ่ ยาวหลายวาใหญ่มาก เลื้อยเข้ามาทำท่าจะกัด บรรดาศิษย์พระธุดงค์ทั้งหลาย หลบไปอยู่หลังหลวงพ่อปานกันหมด ต่างก็แปลกใจเห็นไม้เป็นงู หลวงพ่อปานพอเห็นงูเผ่นเข้ามา ท่านก็เลยบอกเฉยๆเสีย แล้วก็หยิบใบไม้ขว้างลงไป ใบไม้กลายเป็นนก เฉียวเอางูติดเล็บขึ้นไปบนยอดไม้ แล้วก็เล่นกันอยู่อย่างนั้นล่ะ ทำเป็นเสือเป็นสาง เป็นอะไรต่ออะไรของท่าน ไม่เห็นท่านเสกหรือว่าคาถาอะไร คว้าอะไรได้ก็ขว้างลงไป มันก็เป็นขึ้นมา อีกองค์คว้าขึ้นมาได้ ก็ขว้างลงไป เป็นตัวอะไรขึ้นมา แล้วก็รบกัน เมื่อต่างคนต่างเหนื่อยกันแล้ว ก็มานั่งหัวเราะกัน แล้วก็คุยให้กันฟังว่า นี่ฆ่าเพื่อนกัน หลวงพ่อปานก็พยักหน้า ศิษย์คณะธุดงค์ก็เลยเข้าไปกราบท่าน ท่านก็เอามือมาลูบหัว หลวงพ่อปานก็บอกว่า พระพวกนี้เขาอยากเห็นของจริง แล้วเขาเป็นคนเอาจริง นี่พวกสามถึงสี่องค์นี่เขาเอาจริง ก็เลยอยากจะพามาให้พบ อยากจะให้สอนสององค์นี้ในด้านอภิญญา ท่านชี้ไปที่พระเพื่อน หลวงพ่อฤาษีสององค์ ส่วนหลวงพ่อฤาษี หลวงพ่อปานท่านไม่ได้ชี้ แล้วท่านก็บอกว่า องค์นี้ไม่ได้ เล่นอภิญญาไม่ได้ คือว่าต้องอยู่บ้านอยู่เมือง เป็นหนี้เขาอยู่มาก ต้องใช้หนี้เขา ลูกหลานมาก บริวารมาก บริษัทมาก ให้เล่นอภิญญาไม่ได้ ถ้าขืนเล่นอภิญญาเดือดร้อน ดีไม่ดี พระเขาจะว่าอวดอุตริมนุสธรรม แล้วพากันจับสึกเข้า อะไรเข้า จะพากันลงนรก พระพวกได้อภิญญานี่ ดีไม่ดี ถ้าเป็นอภิญญาโลกียวิสัย ถ้าละกิเลสไม่ได้หมด ก็จะล่อพระหรือชาวบ้านที่มาว่า มากลั่นแกล้ง อ่านไปตามๆกัน ดีไม่ดีก็ฉี่ง่อยไปเสียบ้าง ขาเป๋ไปบ้าง ตาบอดไปบ้าง เดี๋ยวก็เอาปากทำตูด เอาตูดทำปาก ให้ขี้ออกทางปาก กินทางตูด อะไรอย่างนี้ อย่างนี้เรียนไม่ได้ เรียนอภิญญาไม่ได้ สอนไม่ได้ องค์นี้ให้มันได้วิชาสาม ช่วยให้มันส่งมโนมยิทธิ เท่านั้นก็พอแล้ว หลวงพ่อปานท่านบอกเท่านั้น ไม่เห็นว่าท่านตั้งท่าอะไร ท่านหันมายิ้มฟันขาว บอกว่า เฮ้อ จะสอนอะไร ไอ้พวกนี้มันได้หมดแล้ว ไอ้นี่มโนมยิทธิมันก็ได้แล้ว ไอ้เจ้าที่เขียนนี่มันก็ได้แล้ว แล้วหันไปพูดกับพระเขียนว่า เออ เขียนเอ้ย เอ็งน่ะมันรีบตายนะ ตั้งใจวิปัสสนาญาณนะเว้ย มุ่งเอาพระนิพพานเป็นที่ไป อย่าไปยุ่งกับใครนะ เอานิพพานอย่างเดียวนะเองน่ะ กลับไปนี่ตายแน่ เอาเข้านั่น มันตายดีว่ะ ตายดีกว่าอยู่ อยู่นานเท่าไรลำบากเท่านั้น ตายเร็วเท่าไรสบายเท่านั้น แล้วก็หันมาพูดกับพระเพื่อนหลวงพ่อฤาษีทั้งสององค์ว่า เออ เอ็งได้แล้วนี่หว่าอภิญญา เอ็งจะมาเอาอะไรกับข้า เอาละ ถ้ามันมีอะไรสงสัยก็ถามข้าได้ แต่ข้าไม่มีอะไรบอกว่า อาจารย์แกเขาเก่งอยู่แล้ว ข้าน่ะไม่ได้เก่งกว่าเขาหรอก ไอ้เขาน่ะทำถ่อมตัว เพราะว่าเขาอยู่ในบ้านในเมือง นี่เขาหายใจไม่ออก เรียกว่าเขาอดกลั้นไม่ไหว เขาก็ออกมาหาข้าเสียที นี่เขาทำแบบนี้มานานแล้ว เออ ข้ามันเป็นชาวดงชาวป่า จะเอาได้แต่วิชาป่าอย่างเดียว ต่อไปนี้สององค์ เราไม่มีหนี้กับเขา เออ ไอ้เจ้านี่ แล้วถ้าพ่อฤาษี เอ็งนี่ลูกหลานมาก เป็นหนี้เขามากนะลูก เอามันแค่วิชาสามก็พอ เอ็งจะเข้าป่าเข้าดงกับเขาไม่ได้หรอก ต้องไปใช้หนี้เขา ไอ้เด็กๆเล็กๆ มันยังไม่เกิดมาก็อีกมากมาย สงเคราะห์เขาไปนะ เรามันพวกผองมากนี่ เรามีพวกมีผองมาก มีอะไรก็แบ่งปันเขาไป ช่วยสงเคราะห์ให้เขา เป็นการสงเคราะห์ตัวเองนั่นแหละ ท่านว่าอย่างนั้น ว่าเสร็จก็คุยกัน หลวงพ่อปานกับคณะ พักอยู่กับท่านประมาณครึ่งเดือน หลวงพ่อฤาษีเล่าถึงท่านไว้ว่า ท่านสอนวิปัสสนาญาณสวยงามมาก ว่าถึงลีลาที่ท่านสอนไพเราะเหลือเกิน บรรดาผู้ฟัง แต่ลูกหลานที่รัก เวลาพูดจริงๆนี่นะ เวลาท่านสอนพระกรรมฐาน วิปัสสนาญาณ เห็นชัดพูดแจ่มใส พูดช้าๆ และพูดสั้นๆ การพูดแบบน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง พูดชั่วโมงเอาเรื่องไม่ได้ ท่านพูดไม่กี่คำประโยคสั้นๆ เข้าใจง่ายเห็นชัด ที่ท่านเป็นพระอรหันต์เสียเยอะแยะ องค์หนึ่งแล้ว ต่อไปองค์ที่สอง องค์ที่สองนี้ ท่านเอาไม้มาถากทำเป็นรูปปืนไว้มากมาย พิงพิงไว้ในถ้ำ เมื่อคณะธุดงค์ไปถึง ก็เห็นท่าน ซึ่งท่านแต่งตัวแบบฆราวาส หลวงพ่อปานถามว่า ทำปืนทำไม บอกว่าต่อไปประเทศชาติจะเกิดสงคราม ก็เอาไม้นี่แหละ แบกไปที่ตักกศิลา ไปฉุบๆเข้า แล้วมันจะกลายเป็นเหล็ก เอามายิงข้าศึก หลวงพ่อปานถามว่าไม่บาปหรือ บอกว่าไม่เกี่ยว บาปไม่บาปไม่เกี่ยว เพราะชาวบ้านไม่เกี่ยวนี่ มันเป็นเรื่องของพระป่า หลวงพ่อปานบอกว่า พระป่านี่ขี้โกหก มันจะมีแบบมีแผนอะไร เอาไม้มาถากเป็นปืนแล้วชุบเป็นเหล็ก แล้วเอามายิงชาวบ้านได้ แบบแผนประเภทนี้มันไม่มี มันหาตัวอย่างไม่ได้ หาแบบฉบับที่ไหนไม่ได้ โกหกพกลม พระในป่าหาสัจจะความจริงอะไรไม่ได้ เป็นอันว่าทะเลาะกัน หลวงพ่อปานก็เลยบอก เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน มาแสดงกันให้ปรากฏ เอากันให้ชัดเจน เอากันให้ชัดเถอะ จะว่าปืนกระบอกไหน ให้เป็นเหล็ก ไหนทำดูซิ แล้วมันยิงได้อย่างไร ไอ้กระบอกก็ไม่มีรู ท่านเลยบอก เอา มา ไปด้วยกัน ไปเมืองตากศิลา ที่นั่นมีบ่อน้ำทิพย์สำหรับชุบเป็นเหล็ก ได้เป็นเหล็กกล้า ถ้าต้องการทำเป็นเหล็กกล้า ไปชุบที่นั่น ชุบได้ ถ้าเหล็กไม่ดีนะ ท่านก็แบกปืน แบกไปกระบอกหนึ่ง ไม่ยักเอาไปหมด หลวงพ่อปานท่านบอก ทำไมไม่เอาไปหมด ท่านบอกว่าไม่ได้ เวลาสงครามเอาไว้ใช้ ท่านบอกว่ามา เดินตามเข้ามา ไปเมืองตักกศิลา แล้วท่านก็ออกเดิน คณะธุดงค์ก็เดินตาม เดินไปประเดี๋ยวไม่ถึงสิบห้านาที ถึงแล้ว และเห็นบ่อน้ำทิพย์บ่อหนึ่ง ก็เอาปืนชุบลงไป มันกลายเป็นเหล็กออกมา ยิงไปก็ดังปังปังแต่ไม่มีลูกกระสุนออกมา ถามว่าไหนเมืองตักกศิลา ท่านบอกว่านี่แหละ หลวงพ่อฤาษีเล่าว่า มองไปมองมา เอ๊ะ มันแดนเมืองกำแพงเพชร ท่านบอกว่า นี่แหละ เมืองตักกศิลาสมัยพระพุทธเจ้า มันคือกำแพงเพชรนี่แหละ หลวงพ่อฤาษีเล่าว่า ความจริงประเทศไทยก็มีความเกี่ยวข้องกับสมัยพระพุทธเจ้าเหมือนกัน สมัยโบราณโน่นนะ ที่เขาไปเรียนศิลปศาสตร์เมืองตักกศิลา ท่านบอกว่า เมืองกำแพงเพชรนี่แหละ เป็นอันว่า สิ่งที่ท่านทำก็เป็นเรื่องของอภิญญา ทำให้ดู ไม่ใช่จะไปรบกับใคร และเวลาที่คณะพระธุดงค์พักอยู่กับท่าน ท่านก็สอนกรรมฐานให้ดี ต่อมาพบกับอีกองค์ องค์นี้หลวงพ่อปานเรียก ผาทั่งขี้ขังคาว ท่านนั่งกรรมฐาน นั่งสมาธิ จนกระทั่งขี้ขังคาวท่วมขึ้นมาถึงเอว ไม่ใช่ท่วมนิดท่วมหน่อย มันท่วมตลอดถ้ำ ท่วมขึ้นมาถึงเอวเลย มันท่วมเอวขึ้นมาเลย แต่ว่าพระองค์นี้ท่านไม่ลืมตาเลย เนื้อเหลืองอ้วนอยู่ในถ้ำ ต้องคลานเข้าไป เหม็นขี้ค้างคาวเกือบแย่ พอเข้าไป หลวงพ่อปานไปสะกิดนิดๆ เรียกท่านท่าน ลืมตาขึ้นมาดูที แล้วก็หลับตาไปอีก เป็นอันว่าไม่ยอมพูดด้วยเลย นี่เป็นอันว่า องค์นี้ใช้ไม่ได้เลย อาศัยไม่ได้ ได้แต่หลับตาอย่างเดียว หลวงพ่อปานบอกมาหลายหนแล้ว นี่ตั้งแต่ฉันธุดงค์มา ตั้งแต่หนุ่มๆ มาเห็นทีไร ก็นั่งหลับตาแบบนี้ ถามหลวงพ่อปานว่า แบบนี้ไม่ตายหรือครับ หลวงพ่อปานท่านบอกว่า ท่านอยู่ได้อำนาจธรรมปิติ เรื่องของพระอริยเจ้านี่ เป็นเรื่องลำบากนะลูกนะ ว่าอย่างนั้น เรื่องของพระอริยเจ้า เป็นสิ่งเกินวิสัยที่เราจะเข้าใจได้ พวกเธอจงอย่าเอาจิตใจ เข้าไปวัดกับพระอริยเจ้า สิ่งใดที่ยังสงสัย ยังไม่รู้ อย่าคัดค้านเข้านะ มันจะเป็นบาป เพราะเราเองไม่ใช่สัพพพัญญูวิสัย มีพระพุทธเจ้าองค์เดียว ที่เป็นสัพพัญญูวิสัย สามารถจะรู้อะไรได้หมด พวกเธอจงจำเอาไว้นะ หลังจากนั้น คณะพระธุดงค์ก็พากันกลับวัด แล้วบรรดาลิงป่าทั้งหลาย สามสิบตัวที่ตามมา ก็มาแยกย้ายกันที่สระบุรี กับวัดคราวนั้น ก็ปรากฏว่า เข้ามาถึงวัดวันแปดค่ำเดือนแปด ออกจากวัดตั้งแต่แรมเดือนอ้าย กลับถึงวัดขึ้นแปดค่ำเดือนแปด หัวไม่ได้โกน ผมขึ้นยาวเหลือเกิน พอเข้าวัดเท่านั้น หมาที่เคยให้กินข้าว มันจำไม่ได้ มันวิ่งไล่โหกหากเลยทีเดียว แต่หมามันจำกลิ่นเก่ง พอใกล้มัน พอมันได้กลิ่น มันก็กระดิกหางเดินเข้ามาหาหลวงพ่อปาน ท่านก็เลยบอกว่า เราไปธุดงค์กัน แค่หมาแปลกใช้ได้นะ ไอ้การธุดงค์นี่ ต้องไปกันให้หมาแปลก ถ้าหมายังไม่แปลก ก็ไม่ควรจะกลับวัด เรื่องทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ